สวัสดีครับ ชื่อกจรชัยเวชรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อฟลุ๊คครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่ 3 ครับ คณะนิเทศศาสตร์ ตอนนี้อายุ 20 ปีแล้วนะครับ โดยนิสัยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ง่ายๆง่ายๆสบายๆสไตล์ฟลุ๊คครับผม ถามว่างานอดิเรกของผมชอบทำอะไรนั่นเหรอครับ ผมชอบฟังเพลงครับ ชอบเล่นดนตรีด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยชอบฟังแนวเพลงร็อกครับ ดูหน้าตาแล้วไม่น่าจะร็อกใช่ไหมหน้าตาออกจะจิ้มลิ้มขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญผมชอบเพลงร็อกมากชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เป็นสมัยมัธยมแล้วนะครับ ก็เริ่มจากการประกวดวงดนตรีต่างๆ ก็ชอบเล่นเพลงร็อกเพราะว่าผมว่าเพลงร็อกเนี่ยมันเข้าถึงใจคุณผู้ฟังได้มากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นคลื่นที่ผมจะเลือกที่จะเป็นดีเจนั่นคือ Rock on Radio ครับผม ถ้าถามว่าทำไมคุณถึงต้องเลือกผมเป็นดีเจคลื่นของคุณ ข้อแรกเลยผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นอาชีพนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ มันคือความฝันของผมที่สำคัญเลยนะครับ ผมมีความฝึกฝนแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะพัฒนาตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยผมมีความมุ่งมั่นแล้วก็หัวใจที่เป็นร็อกจริงๆครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าเลือกเปิดเพลงได้หนึ่งเพลง ผมจะเปิดเพลงอะไรนั่นเหรอครับ ผมขอเปิดเพลงของศิลปินที่เป็นไอดอลของเด็กๆทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเพลงของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลาย ๆ คนที่กำลังท้อแท้ หรือว่าหมดความหวังสิ้นหวัง ผมเชื่อได้เลยว่าเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังได้หลายคนเลยทีเดียวครับ ความเชื่อจากบอดี้สแลมครับ ไปฟังกันเลยครับ ที่สำคัญอย่าลืมบทผมนะครับฟลุ๊คครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ